สู้ให้เต็มที่นะครับ แม้จะไม่มีอะไรการันตี
เริ่ม โอ้ เริ่ม บ่ได้ไหม ต่อไปเป็นการทดสอบ QC ไม้งามก้ามปูนะครับ แบบล็อกลำตัวครับ เริ่ม เอาใหม่ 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 สอบก้ามปูใหญ่ เริ่ม สอบก้ามปูใหญ่ เริ่ม เอาใหม่กัน ทดสอบก้ามปูเล็ก เริ่ม เอาใหม่ สอบก้ามปูเล็ก เริ่ม ก้ามปูเล็ก เริ่ม ครับ นี่คือไม้ง่ามก้ามปูนะครับ เจ้าตัวนี้คือก้ามปูใหญ่ ครับ นี่คือไม้ง่ามก้ามปูนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้คือก้ามปูใหญ่นะครับ ใช้ล็อกลำตัวนะครับ ประกอบง่ายนะครับ มันประกอบด้วยสองท่อนนะครับ ตัวนี้ยืดได้2 เมตร 80 นะครับ 2 เมตร 80 เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ การใช้งานนะครับการ ตัวนี้ราคา อยู่ในหลักพันนะครับ ครับนี่คือไม้งามก้ามปูนะครับเจ้าตัวนี้คือก้ามปูเล็กนะครับ ประกอบ ตัวนี้นะครับใช้ล็อกแขนล็อกขานะครับ ตัวนี้ยืดได้2.80 เมตรนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ราคา 1,400 บาทนะครับ ราคาเข้าถึงง่ายนะครับ ครับนี่คือไม้งามก้ามปูนะครับ เจ้าตัวนี้คือก้ามปูใหญ่นะครับ ประโยชน์ของมันคือใช้ล็อกลำตัวนะครับ ประกอบ ตัวนี้ครับมันยืดได้2.80 เมตรนะครับ ก็ทำจากสเตนเลสเกาไนท์นะครับ สาธิตในการล็อกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้า ตัวนี้ราคา 1,800 บาทนะครับ ราคา ย่อมเยานะครับ